หวยข้ามแดน การเล่นหวยที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศมาเลเซีย เป็นการพนันโดยอาศัยการตรวจผลรางวัลจากผลการแข่งขันม้าแข่ง การเล่นหวยชนิดนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจากชาวไทย ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศมาเลเซีย เนื่องจากมีการออกรางวัลสัปดาห์ละ 3 ครั้ง และมีรางวัลเป็นสิ่งล่อใจ ด้วยมูลค่ารางวัลสูงกว่าหวยใต้ดินของประเทศไทยเรา
แต่ว่าคนไทยที่ว่าเขาเข้าไปอยู่ในมาเลเซีย แล้วก็เข้าไปทำงานในมาเลถึงเขาเห็นว่า แบบว่ามันขายดีถึงเปอร์เซ็นต์ก็ได้ดีใช่ไหมเขาเลยพาออกมาขายในเมืองไทย เขาวิ่งกลับมาพอเขาถือว่าไม่โชว์ ถ้าเราซื้อ4217นี่คือ24ประตู คนเขียนนั้นก็ได้เปอร์เซ็นต์ดีถึงคนซื้อก็ได้เบี้ยดี มีรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3และรางวัลที่4มี10รางวัล รางวัลที่5มี10รางวัล
จะมีอะไรวันมันจะ1 ถึง 5ไม่เห็น ถ้าว่าถ้าเราไม่ตู้วันที่1อะไรเนี่ยจะตู้สามารถตู้เอ็น3ตัวได้40 บาทได้2,200มันพิษในกฎหมายนะแต่เขาโชว์กันเลย
มีวันเสาร์อาทิตย์พุธ และก็ เดือนหนึ่งนั้นมีวันพิเศษวันคาน ออกประมาณทุ่มเช็คทางเน็ตได้ แล้วคนขายจะไปเอาที่เถ้าแก่ แล้วมาให้ ลูกค้าที่ถูก ทำให้คนติดนะ แบบเพราะว่ามันถูกเขาแล้วมันได้มากอะ ถึงทำให้คน อยากได้เบี้ยมากๆ
จะเพราะว่าได้ไม่ดี ถึงกับเสือหายด้วยทุกหายดอกเบี้ยนี้มาเรียน รู้ว่าผิดกฎหมายแต่ว่าเสี่ยงดวงอะนะธรรมดา
เขาก็ซื้อเรื่อยๆเขาจะซื้อประจำเลยนี่คนซื้อถึงเป็นพัน
หวยข้ามแดน หวยจากประเทศมาเลเซีย ปัญหาทางสังคมที่รอวันในการแก้ไข ก่อนที่จะกลายเป็นปัญหาสิ่งเสพติดด้านการพนันที่อาจไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป